สวัสดีครับ สวัสดี FC ร้าน BP Tractor เด้อครับ มื้อนี้ก็สิพามาชมรถที่อยู่ในร้านเด้อครับผม ตอนนี้ก็เหลืออยู่บ่หลายคันแล้วครับผม ติดจองไปหลายคันแล้ว สำหรับคันนี้ก็สิจัดส่งมื้อนี้เด้อครับผม เป็น 93 ของเฮา สวยงามครับ ตอนนี้ใส่กาบประกอบเรียบร้อยหมดซุอย่างแล้วครับผม เตรียมจัดส่งวันนี้นะครับ คันนี้จะจัดส่งพร้อมกันกับ 105 นะครับ สำหรับ 93 คันนี้ ใส่กาบใหม่ให้เลยนะครับ กาบใหม่หลังคาใหม่ แท็กดีสองเส้นนะครับ สำหรับคันนี้นี่สวยงามครับผม สำหรับคันนี้นะครับ คันนี้นี่เดี๋ยวผมสิแต่งเต็มเลยนะครับ ขยายปากแต่งเต็มสำหรับคันนี้ เดี๋ยวคอยชมนะครับ สำหรับคันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ เหลือคันตู้แอร์นี่เด้อครับ ท่านใดที่สนจิตสนใจยังอยากได้ 70 อยู่ เป็น 70 ตู้แอร์เด้อครับ สำหรับคันเนี่ย สามารถมาดูมาชมได้เด้อครับ ที่ร้าน BP Tractor ของเฮาครับผม อยู่อำเภอชุมพลบุรีเด้อครับ สำหรับคันนี้ก็ติดจองมื้อวานครับผม ลูกค้าวางมัดจำไว้เรียบร้อยครับ อันนี้รอจัดส่งนะครับผม สำหรับคันนี้ 105 ของเฮาเด้อครับ คันนี้เนี่ย ผมเปลี่ยนอะไหล่ให้ใหม่หมดไปแสนกว่าบาทเลยนะครับคันนี้ เฉพาะชุดช่วงล่างเนี่ยก็ตกไป 90,000 แล้วนะครับ แท็กใหม่สองข้าง แท็กใหม่สองข้าง โรลเลอร์เนี่ยใส่ให้ใหม่หมดนะครับ ลูกโรลเลอร์ของใหม่ทั้งหมด เฉพาะชุดนี้เข้าไปก็ตกไป 90,000 กว่าบาท กาบผมก็ใส่ให้ใหม่เด้อครับเนี่ย กาบด้านข้างเป็นกาบใหม่ หลังคาใหม่ เบาะใหม่ครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ทำสีช่วงล่างให้เด้อครับ พอดีลูกค้าอยากได้แบบเดิมๆ กาบหัวเกี่ยวก็ใหม่เด้อครับ อันนี้ลูกค้าเอาแบบเดิมนะครับ เปลี่ยนแต่บูชให้ เป็นบูชนิ้วกวัก ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ตัวนี้ กาบด้านนี้ก็ของใหม่ครับ สำหรับคันนี้จัดส่งพร้อมกันกับ 93 นะครับ คันนี้จะไปเป็นสาวเหนือเรียบร้อยครับผม กะเหลืออีกสองคันเด้อครับ สำหรับ 105 กำลังเช็คระบบครับ คันนู้นช่วงล่างก็เซ็ตไป 90,000 กว่าเหมือนกันครับ สำหรับคันนั้น แท็กใหม่สองข้างเหมือนกัน เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมารีวิวให้ดูครับผม สำหรับคันนี้นะครับก็ติดจองเรียบร้อยครับ คันนี้ก็จะไปเป็นสาวเหนือเหมือนกัน สำหรับคันนี้ เนี่ยนะครับ ยังเหลือคันนี้ด้วยครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจเป็นปี 64 ด้วยครับผม สามารถมาดูมาชมได้ครับ ยังเหลือคันนี้กับคันตู้แอร์นะครับ ที่ยังบ่ทันได้ขาย นอกนั้นก็ติดจองไปหมดแล้วครับ สำหรับคันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยครับผม คันนี้ลูกค้าให้เปลี่ยนเบาะให้ใหม่นำ ผมก็เอาเบาะใหม่มาใส่ให้เรียบร้อยครับผม สำหรับสองคันนี้ไม่ได้ขายแล้วนะครับ สองคันนี้จะไว้เกี่ยวแล้ว เจอกันหลังเกี่ยวเสร็จครับผม เกี่ยวเสร็จแล้ว ท่านใดสนจิตสนใจกะมาดูมาชมได้นะครับ สำหรับสองคันนี้ รถไถเฮากะพอมีให้เลือกอยู่ครับ มีอยู่สองคัน เป็น L40 นะครับ กับ MU49 ครับผม MU49 ตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับ รถสวย เป็นปี 64 นะครับ คันนี้ MU49 เฮายังบ่ทันได้มีเวลาล้างเลยครับ ตอนนี้เร่งเฮ็ดรถเกี่ยวให้ลูกค้าอยู่ MU55 นี่ครับ เป็นรถของทางร้านครับ ไว้ใช้ครับผม L40 นี่เป็นปี 65 เลยนะครับ เครื่องอัดฟางตัวนี้ก็เป็นปี 65 คือกัน สำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถมารับชมได้เด้อครับ ตัวนี้รถสวยมากนะครับ เครื่องอัดฟางกับรถ L40 โอเคครับ สวัสดีครับ